EP ที่ 1 ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยน EP ที่ 1 นี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการเรียงสับเปลี่ยนและประเภทของการเรียงสับเปลี่ยนค่ะ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยน 1. ความหมายของการเรียงสับเปลี่ยน การเรียงสับเปลี่ยนคือการจัดเรียงสิ่งของโดยคำนึงถึงตำแหน่งของสิ่งของแต่ละสิ่งเป็นสำคัญ เช่นการจัดเรียงตัวอักษร 3 ตัวที่แตกต่างกัน ได้แก่ x y z จะมีวิธีจัดเรียงได้ทั้งหมด 6 วิธี ดังนี้ วิธีที่ 1 x y z วิธีที่ 2 x z y วิธีที่ 3 y z x วิธีที่ 4 y x z วิธีที่ 5 z x y และวิธีที่ 6 z y x นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการจัดเรียงสิ่งของแต่ละวิธีเมื่อสิ่งของใดนำไปใช้ในตำแหน่งหรือขั้นตอนใดแล้วจะนำไปใช้ในตำแหน่งอื่นหรือขั้นตอนอื่นไม่ได้ เช่นวิธีที่ 1 จัดเรียงตัวอักษร 3 ตัว เป็น x y z ขั้นตอนที่ 1 ถ้าเรียง x ในตำแหน่งที่ 1 แล้ว ดังนั้นจะนำ x ไปใช้ในตำแหน่งที่ 2 และ 3 ไม่ได้ จะเหลือตัวอักษร 2 ตัวคือ y และ z เพื่อใช้เรียงในตำแหน่งที่เหลือ ขั้นตอนที่ 2 ถ้าเรียง y ในตำแหน่งที่ 2 ต่อจาก x แล้ว ดังนั้นจะนำ y ไปใช้ในตำแหน่งที่ 1 และ 3 ไม่ได้ จะเหลือตัวอักษรเพียงตัวเดียวคือ z เพื่อใช้เรียงในตำแหน่งที่ 3 ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้าย ขั้นตอนที่ 3 เรียง z ในตำแหน่งที่ 3 เนื่องจากเหลือตัวอักษร z ตัวเดียว ซึ่งจะนำ z ไปใช้ในตำแหน่งที่ 1 และ 2 ไม่ได้เช่นเดียวกัน เราเรียกการจัดเรียงในลักษณะนี้ว่า การเรียงสับเปลี่ยน 2. ประเภทของการเรียงสับเปลี่ยน การเรียงสับเปลี่ยนแบ่งตามวิธีการเรียงออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ 1. การเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น คือวิธีการจัดเรียงสิ่งของในแนวเส้นตรง เช่นการจัดเรียงแถวหน้ากระดานหรือแถวตอนของบุคคลที่แตกต่างกัน 3 คน การสร้างเลข 4 หลัก โดยที่เลขในแต่ละหลักไม่ซ้ำกัน และการเรียงสลับตัวอักษรภาษาอังกฤษในคำว่า math เป็นต้น 2. การเรียงสับเปลี่ยนเชิงวงกลม คือวิธีการจัดเรียงสิ่งของในแนววงกลม เช่นการจัดบุคคลนั่งรอบโต๊ะกลม 4 คน การสลับดอกไม้ 5 ชนิดในการร้อยพวงมาลัยเป็นวงกลม และการร้อยลูกปัดสลับสี 6 สีในการทำสร้อยข้อมือ เป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน สำหรับ EP ที่ 1 ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเรียงสับเปลี่ยน นักเรียนลองทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ